โลกใบนี้ยังไม่ขาดคนดี คลิปนี้สำหรับคนที่อาจวิตกกังวลว่าเมื่อ เอ ไอ เข้ามาเต็มตัว จะนำไปสู่หายนะของมนุษยชาติ จะนำไปสู่การที่จิตใจมนุษย์ถูกครอบครองควบคุม ชักจูงชักใยจากระบบ เอ ไอ จากเทคโนโลยี เอ ไอ หรือจากบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ต้องการใช้เทคโนโลยีนี้มาเอารัดเอาเปรียบเรา ซึ่งก็จริงก็ใช่ในแง่ที่ว่าเราอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ จุดที่มีปัจจัยความเสี่ยงจริง ซึ่งเราก็ไม่ควรประมาทต่อมัน หากเราเดินเกมผิดก็นำไปสู่ความเสียหายในระดับที่ใหญ่ได้อย่างมากๆทีเดียว แต่ทั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่จะฝึกใจฝึกตนด้วยเช่นกันครับ เป็นโอกาสที่จะตื่นรู้ไม่ใช่แตกตื่น เพราะเทคโนโลยีนี้จะไม่สามารถมาครอบครองครอบงำหรือควบคุมจิตใจมนุษย์ได้ หากเราสร้างความสุขด้วยตัวเองเป็น หากเรามีสติรู้ตัวและดังนั้นมีอิสรภาพภายในนะครับ นอกจากนี้ยังมีคนดีๆอีกเยอะแยะ อย่างเช่น Sam Altman ซึ่งเป็นวัยหนุ่มอยู่เลยด้วยซ้ำ น่าจะอายุสักประมาณ สามสิบแปด เองมั้ง เขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท เอ ไอ นะครับ เอ๊ะ บริษัท OpenAI นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตและคิดค้น ChatGPT นั่นเอง Sam Altman อยู่ในจุดที่เขาสามารถที่จะหวังร้ายได้ แล้วก็คิดพัฒนาเทคโนโลยีต่อไป ไม่เปิดเผยถึงสิ่งที่กำลังจะมา ไม่พูดถึงภัยที่อาจจะเป็นไปได้ หรือที่อาจจะมาต่อในช่วงต่อไปนะฮะ เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะเอา เพื่อจะอยู่ในจุดที่ได้เปรียบไง แต่เขากลับตื่นรู้ว่านี่สำคัญมาก และนี่ยิ่งใหญ่กว่าบริษัทเล็กน้อย หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง นี่คือเรื่องของมนุษยชาติทั้งปวง เขาเลยรีบเดินสายออกทัวร์ไปพยายามปลุกให้ชาวโลกตื่นรู้และรู้ทันถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยการเริ่มต้นไปรัฐสภาหรือคอนเกรสของสหรัฐอเมริกา เพื่อชี้แจงต่อสมาชิกวุฒิสภาต่างๆนะครับ แล้วตอนนี้ก็เดินสายเดินทัวร์ทั่วโลกเลยด้วยซ้ำ ทีนี้ที่ผมอยากจะยกตัวอย่างคุณ Sam Altman เนี่ย ผมก็ติดตามในระดับหนึ่ง แล้วผมก็พยายามดูเขา แล้วผมรู้สึกว่าเขาออกมาด้วยความจริงใจ ต่างจากเจ้าของธุรกิจหรือบริษัทอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นคุณมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก เจ้าของ Facebook ผมดูวิธีเขาพูดถึงสิ่งที่มาแล้ว ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะฮะ แต่ผมรู้สึกว่า Sam Altman เขาต้องการที่จะทำให้ถูกต้องมากที่สุดเท่าที่จะทำได้จริงๆ เขามาจากใจที่หวังดีจริงๆ แล้วทั้งนี้ทำไมยังไม่ขาดคนดีครับ เพราะอะไร เพราะ Sam Altman มี mentor มีครู มีผู้สอนที่ดีอย่างเช่นคุณ Jack Kornfield ฮะ Jack Kornfield เนี่ยเคยเป็นพระนะครับ เคยบวชเป็นพระทางพุทธศาสนาบ้านเราเนี่ยแหละครับ เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ชาเลยนะครับ เรียกว่าสายวัดป่าแบบ original เลยนะครับ ประสบการณ์การเป็นพระชั่วโมงบิน การทำสมาธิ การรู้ถึงจิตใจของมนุษย์ของคุณ Jack Kornfield ของท่านครูจิตวิญญาณท่านนี้สูงมากๆ แล้วเขามีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดกับ Sam Altman ไกด์ Sam Altman ได้อย่างดี พอดีมีคลิปหนึ่งที่เขาอ่าอะไรมี interview ระหว่างคนสองคนนี้ออกมาพูดคุยกันแชร์กัน แล้วผมรู้สึกว่าเป็นข่าวดีนะครับ ดังนั้นกลับมาถึงเราอยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ที่ไหนก็ได้ในโลกใบนี้ หาก ซี อี โอ ของบริษัท OpenAI ซึ่งเป็นแนวหน้าของเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยยังเข้าถึงหรือยังหันถึงและสนใจถึงการฝึกสมาธิเจริญสติเข้าหาธรรมะหรือเรียนรู้เกี่ยวกับจิตใจเนี่ยผมว่าเราทุกคนก็ต้องทำได้ด้วยเช่นกันเนาะโดยเฉพาะเราอยู่บ้านเมืองอ่าบ้านเมืองเราเนี่ยเป็นแหล่งที่มีครูบาอาจารย์ที่เก่งเยอะแยะมากมายนะครับถือโอกาสกลับมาอยู่กับตัวเองถือโอกาสฝึกให้รู้ทันตัวเองทั้งในระดับจิตวิทยาระดับธรรมะนะฮะรู้ถึงวิธีความคิดของตัวเองรู้ถึงการยึดมั่นถือมั่นของตัวเองความกลัวของตัวเองความเชื่อของตัวเองปมของตัวเองเพื่อที่จะ transform มันหรือเปลี่ยนแปลงมันจากความกลัวเป็นพลังความกล้าหาญโดยนำโดยใจที่รู้และตื่นนะครับและจะมาแชร์เป็นข้อคิดว่าแม้เราอยู่ในจุดหัวเลี้ยวหัวต่อแต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังเพราะนี่คือโอกาสดีในเวลาเดียวกันพร้อมอย่าถอยขอบคุณครับ